เอาละสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับจะมาสุ่มตู้ของครบรอบ 6 ปีเนาะตู้สเต็ปนะครับคราวนี้มาที 2 ตู้เลยนะเป็นตู้ของสวิต Goku กับ Vegeta บู ที่แปลงร่างที่พูดแปลงร่างไม่ได้พูดว่าฟิวชั่นกลายเป็น Gogeta Blue เนาะกับตู้Goku กับ Vegeta ที่ใช้บูทาร่าฟิวชั่นรวมร่างกลายเป็น Super Vegito ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มตู้นี้ก่อนเนาะตู้ Gogeta Blue ก่อนเนาะ อยากได้ตัวนี้มากกว่าเอามาแก้ทางมีความสามารถในการเคาน์เตอร์ ต้องบอกว่ากัน ทำให้พวก ความสามารถเคาน์เตอร์ไร้ผลได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลอง โอเคครับงั้นเดี๋ยวมาสุ่มตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า ไปดูซิว่าจะได้ไม่ได้เนี่ยมีเพชรตัวนี้ ไป step แรก ปึ๊บ
やるしかねえか。
1 pot ไม่ได้สามตัวมันไม่มีอะไรมากซุปเปอร์ไซย่าน่าจะได้ extreme สักตัวหนึ่งถ้าดูถ้าเกิดเป็นซุปเปอร์ไซย่าอย่างนี้ ไงมาถึงก็ extreme
あんまり
ยำฉา
だらし。
โอเค ไป step ต่อไปเลยดีกว่า step ที่2ฟึบ ดูสิ6 ปีนี้จะเกลือไหม อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นแค่ part แรกด้วย part แรกมาที2ตู้
オラの
เฮ้ยซูเปอร์ไซย่าบลู การันตีSP 2ตัวนะ หวังได้ไหมใน SP 2ตัวตู้นี้ก็จะมี Broly ใหม่ด้วย Broly ฟูรี่
連続して
ปึ๊บ
オラに
เซียนทูทรัง
レッドリボン軍
โอ้โห ไป Vegeta ไป step 3
おめえはオラに勝てねえ。
5 pot มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย
オラの全力だ。
ไหนดูสิ เฮ้ยสีทองซูเปอร์ไซย่าปล่อยพลังไป ฟรีเซอร์แพ้
何この
ไม่มีแอนิเมชันการันตีแบบ ตัวใหม่เลยฮะ ปึ๊บโปมา เซล
おい。
では。
目だ。
อ้าว Fake Out ตัวนี้คือ โอ้โห ทัง ซุปเปอร์ทัง ไม่ต้อง Fake Out ก็ได้นะ แบบเนี้ย ไป ต่อ สเต็ปที่4แล้ว ไหนดูซิสุ่ม10ตัวนะ
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ย จาโก้ จาโก้มาปุ๊บ เอ้ย ต่อยเสมอ
オラの全
ทอง โอ้โห ฟิเซอร์แพ้กัน
何このフリーザが。
การันตี SP ธรรมดา
俺を
ไป อ๋อ
バビディ
ยังคงยาวๆไปอยู่ มาปุ๊บ Legend Limited
今までとは一味違う。
โอ้โห Orange Piccolo
もう容赦し
粉々
มีแล้วดี ตัวใหม่ได้ไหม
貴様の
ตัวใหม่
クソが。
เสร็จดาวไปครับ Orange Piccolo Awakening Piccolo สเต็ปที่5ไป สเต็ปที่5 สเต็ปที่5
おめえはオラに勝てねえ。
ออกมาเร็วๆ จะได้ไปสุ่มตู้ถัดไป
おい、オラに元気分けてくれ。
อ๋อบอลเกงกิเหรอ บอลเกงกินี่ รู้สึกหวังไม่ได้เลย หวังกับตัวละครของแอนิเมชันบอลเกงกิไม่ได้เลย
特別
วิส อ๋อ SP อ๋อ Broly ใหม่มาแล้ว Broly Fury
だらしな。貴様のあんまり。
ไป ต่อ
父さん。
ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่นับเลยลืม
オラが相手。
ปึ๊บ
破壊の
ฮักใครมา
平和を。
พิรุส โอ้ Broly 2ตัว โอเค Broly 6ดาวมาถึงก็เล่นได้เลย นี่ มา สเต็ปฟรี มาเร็ว
おめえはオラに勝てねえ。
3พอต สเต็ปฟรี
くぞ。
ปึ๊บ เรดบูไม่ได้สินะ เอ้ย บาดัก 3 ตัว
任せて。
4
行きますよ。
5
ファイト。
6
さあ。
7
殺しちゃ。
8
少し。
9 10 สเต็ปเกลือ ไปแต่เบกาโมก็มาก็ดีนะเอาไว้เพิ่ม ในลง TOP ไปครับต่อเลย step ที่2ไม่ใช่ต้องพูดว่า loop ที่2
おめえをぶっ
3 pot 3 pot แบบเงียบๆเพชร 15,000 จะพอไหมเนี่ย เรดพูลปุ๊บ ไม่มีแอนิเมชันเพิ่มเติม เสมอด้วย
何を。
ไป3 4
僕は
5ไปต่อ อย่ารอช้า พอไหมนะเพชร 15,000 เนี่ยแล้วมี2 ตู้ด้วยนะ
おめえはオラに勝てねえ。
5 พอร์ต เฮ้ยโอ้โหชาร์จมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นดาบไม่ตก ปลาดักไม่โผล่
行くぞ。
ปึ๊บ โกลเด้นพู ชนะฟรีเซอร์ว่าแล้วเชียว ตึ๊บ เฟกเอาอันยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเฟกเอาก็ได้นะเฮ้ยเฟกเอาอีกแล้ว โอ้โหแต่ละอันไม่ต้องเฟกเอาก็ได้นะ
私一人で。
それです。
目にも
นี่มาเป็นปกติ
全力で。
เนี่ยมาแบบเพื่อนเขาก็ได้นะ เฟกเอาให้ลุ้นทำไมโอ้โห
オラが相手だ。
5พอร์ตดาบไม่ตกซุปเปอร์ไซย่า ปาดักไม่โผล่ชัวร์เลยแบบนี้
オラの
ยังไม่เคยเห็นอ้าววับ พลังขึ้นเต่าเนี่ย ยังไม่เคยผมไม่เคยสุ่มได้ไอแอนิเมชันที่เป็นบาดักซูเปอร์ไซย่าเลยนะ
狩りの時間。
แล้วก็ไอมิติแตก3 4โกจิต้ามาผิดร่าง5มาเจต้าอีกแล้ว 6
俺が
7
オラが
8
この
9
さっさ
10
くたばりな。
ไป จะจบลูปที่2แล้วอ่ะ
オラが相手だ。
5 พอร์ตดาบตก
俺にやらせろカカロット。
ไม่เบจิต้ามาช่วย
はっ。
これで終わりだ。
มาช่วยแบบนี้ Vegeta ออกมาแบบมาคู่กับ Goku ได้ไหม โอ้
こうなった。
โกเทน เฟกเอาอีกแล้ว โอ้ Broly ตัวเก่า Broly ตัวเก่า
任せ。
เซลตีไว้
殺し。
เฮือเกลือ เกลือครับเกลือ ไปสเต็ปฟรี
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้ย มีหวังหรือเปล่า ซีนแบบนี้ซีนอวกาศแบบนี้ เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยทางนั้นตอนนี้
オラの全
เฮ้ยซูเปอร์ไซยาบู ฟึบ Broly ไม่มาช่วย ชนะฟรีเซอร์
何を。
เฟกเอาชึบ
俺だって戦えるってところ
เฮ้ยโอ้ เอาว่ะได้โกเทนคูดแบบอ้วนมาอันนี้ผมยังไม่มีนะ
見せてやるぜ。
แต่นั้นสุ่มไม่ออก โอ้โหโกเทนคูดมาสองล่างเลย หัวแจ็ค จะตันละไปครับหลุมที่3แล้วหลุมที่3แล้วนะ
おめえはオラに勝てねえ。
เฮ้ยเถาไปการันตี SP
おらに元気分けてくれ。いっけー。貴様、こんなことが。
อ๋อบอลกิกิด้วย ปึ๊บ บูเก้าเก่า
くたばりな。
เฟกเอารู้สึกเฟกเอาหลายรอบมากเลยแต่ว่ายังไม่มีอะไรโดนใจเลยจากการเฟกเอาเนี่ย ทางเลสตัวนี้ก็ยังไม่เซ็นใครเนี่ยนะ ตอนมาแรกๆนี่โหเก่งนะเก่งมาก
おめえをぶっ倒す。
5พอร์ตช้าๆ
俺がスーパー
ซูเปอร์ไซย่า
オラの
เลดบู
目は
ฟรีเซอร์หมดแรงอีกแล้ว
何このフリーザが。
อุบุ
負けられ
โหหมดตัวแล้วหมดแล้วเนี่ย
これがオラの。あんたが
SP 3ตัว
それほど
SP 3ตัวและสีเหลืองล้วนด้วยนะ3ตัวติดเนี่ย
オラが相手だ。
เผาไป
俺は怒った
ซุปเปอร์ไซย่า ถอยแล้วเหวี่ยงไปปุ๊บโกลเด้นปู โอ้โหหมดแรงแล้วฟิเซอร์
何このフリーザが。
โอ้ Broly เก่าอีกแล้ว
サイヤ貴様の
โอ้ยจะหมด3ลูกแล้วยังไม่ได้เลย ได้ LF มาแค่ตัวเดียวด้วยนะ
くたばりな。
โห
超
โห ไปไปไปจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
おめえを
เฮ้ยมาแบบนี้
俺は怒った
5พอร์ตมาในอวกาศมันก็ต้องมาแล้วป่ะ มาดิมาโกลเด้นพูปุ๊บ นั่นไง Broly มาแล้ว
おお、そんな。
ติดอยู่แค่ว่าตอนนี้ต้องดูครับว่า ตัวที่ออกมาจะเป็น Gogeta หรือเปล่า หมายถึง L โกเบบูที่ แปลงร่างเป็นฟิวชั่นเป็น Gogeta นะ
ほらよっと。
ไม่มีมิติแตกด้วย ถ้ามิติแตกจะการันตีเลยนะว่าได้
この
อันนี้การันตี LF เฉยๆนะ ขอให้ได้เถอะ4โอ้โห การันตี LF ตัวนี้อย่างนั้นเหรอ อ่ะ หมดหวังละ ฟิวชั่นซามัส
さ
おため。
จบจบจบครับ จบ การันตี LF ดันเป็นฟิวชั่นซามัส อ่ะ สเต็ปฟรี
おめえをぶっ
5พอร์ต ชึบ
くぞ。
โอ้ธรรมดานะ แต่เป็น5พอร์ต โอ้ เสมอซะด้วย
だろしな。
หวังไม่ได้เลยแบบนี้
貴様が
5ไป
任せ。
6 7
所詮
8
貴様が
9 10หมด หมด หมดแล้ว สุ่มต่อดีไหม สุ่มต่อละกัน อยากได้ครับ อยากได้
おめえはオラに勝てねえ。俺は怒ったぞ。
5พอร์ต เฮ้ย โอ้โห มาดักมา การันตีตัวใหม่ แต่ก็ต้องลองดูครับ ว่าจะเป็น Broly หรือเปล่า เพราะตู้นี้มีตัวใหม่2ตัวนะ คือ Broly กับ โกเบบู
好き勝手に。
破壊の
โกเบบู
どうし
โกเบบูเธอ
希望は
โกเบบู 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 Broly ชัดเจน จบแล้ว โอ้ย 7ดาวแล้ว Broly โกเบบูแล้ว เป็นความหวังที่ได้แค่หวัง
おめえをぶっ倒す。
ไป หมดหวัง หมดหวังครับ หมดหวัง ปึ๊บ
さっさと。
ไป
俺のようじゃ。好き勝
この力
อ๋อ Awakening
クーラ
พิโกโร่
オラに
援護する。
ลูปที่4แล้วนะ ลูปที่4หรือเปล่านะ
オラが相手だ。
น่าจะ4นะ
オラの
โกลเด้นพู
オラの勝ちだ。
คือ
俺が
โอ้ Awakening Piccolo แล้วเรทมันเยอะหรือไงไว้ตัวเนี้ย
この力。特別。
まだ。俺だけ
เอ้ย อันนี้6ดาวแล้ว โอเคอยู่
俺のよ。
แต่ตอนนี้ฟิวชั่นสีเหลืองก็ต้องเป็น meta ตัวใหม่ก็ต้องเป็นโกเบบูโกจิต้าแล้วสิ meta เหลืองฟิวชั่นวอริเออร์ตัวใหม่ หน้านี้ดาวเต็มแล้ว ตัวที่4 1 พอร์ต
やるしかねえか。
俺にやらせろ、カカロット。
อ๋อ Vegeta มาช่วย
これで終わりだ。ビッグバン。
หมดหวัง
負ける。
そこだ。
4ท้อแท้ 5
あんたなん
6
手間か。
7 8
アロー。
9เบต้าตัวเก่ามาก 10
殲滅。
ไป
おめえはオラに勝てねえ。
3 พอร์ต
行くぞ。
ไปโกลเด้นพู ชนะ อ้าวแพ้
やべ。
何をしているカカロット。
Vegeta มาช่วย
サンキューVegeta。
ファイナル。
メハメ。
แต่ยังไม่ใช่การันตีตัวใหม่นะ SP เนี่ย โหกีนิว
オラに
แต่ละตัว
売られた。
นึกว่ากลับไปตอน1 ปี
行きますよ。手間か。
ตัวเก่าเยอะเนี่ยตู้เนี้ย
オラに
จะดาวตันแล้วกีนิวใกล้แล้ว
おめえをぶっ
ไปครับลูกที่5
行くぞ。
โกลเด้นพูปึ๊บ แพ้อีกแล้ว
やべ。
何をしているカカロット。
สีเดิมเป๊ะ
サンキューVegeta。
ファイナル。
メハメ。
สีเดิมแบบนี้
僕は
มีอะไรใหม่ไหม ฟึบ
俺だって
จากที่ไม่เคยได้ เมื่อ1ปีที่แล้ว ตอนนี้7ดาวแล้ว
オラが相手だ。
จะดูสุดท้ายแล้วนะครับจะไม่ใช่บอกจะบอกว่าจะหมดเพชรแล้วจะรอบสุดท้ายแล้วอันนี้แล้วเหลือผมเหลืออีกรอบเดียวเนี่ย ไม่เหลือเพชรแล้ว
オラの全
ไป
やべ。
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมี ซุปเปอร์เซียทรี ไป เอามา เอาโกเบบูมา เอามา
お遊び。
ไป
俺の目か。
ชึบ ซุปเปอร์เซีย3มาเป็นตัวเลย
う
แอนิเมชันซุปเปอร์เซีย3มาก็เลยมาเลย
おめえはオラに勝てねえ。
เผาไป ชึบ โอ้ แพ้ แพ้ อื้อหือ
オラの全
โอ้โห
オラの勝ちだ。
กลับมาชนะตอนสุดท้ายแต่ว่า แอนิเมชันมัน ไม่ได้การันตีเลย ไป ตัวที่2 SP โอ้โห ตัวนี้อีกแล้ว มันเพิ่มเรทมาใช่ไหม
本気で少し
もうよし。
โอ้ มาแบบนี้
希望は
Extreme ล้วน
何を
เอ้ย ยังหลุดมา SP
この力
ตัวนี้มันต้องเพิ่มเรทมาแน่นอน ไอ้ตัวเนี้ย Piccolo Awakening เนี่ย มันหลายรอบแล้ว ไหน ไม่ต้องดูนี้ อันนี้ Piccolo Awakening อ่ะ ดูแป๊บ อันนี้ 0.5 นะ โกเบบูเนี่ย โกเบบูเนี่ย 0.5 นะ ไหน ไอ้ Broly 1 นี่คือ 0.5 ก็เท่ากันแต่แบบออกบ่อยเนอะ โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว ผมหมดแล้ว เหลือการันตีนะ ผมไปแลกการันตีแป๊บหนึ่ง โอเคครับ มา กับตู้การันตีนะ ตู้การันตีของ นี่ตัวนี้นะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เอาเป็น อันนี้ก่อน นี่ มา สุ่มเลยนะ แลกมา 3 ตั๋ว 3 ตั๋วใช่ใช่
おめえをぶっ倒す。
5 พอร์ตปุ๊บ
俺は怒ったぞ。
ซุปเปอร์ไซย่า แต่ตู้ ไอ้ตั๋วการันตีนี่ผมไม่เคยได้เลยนะ ไอ้พวกไอ้
オラの
LF เนี่ย เรท 5 เปอร์เนี่ย
何このフリーザが。
ปึ๊บ
オラが相手。
จีจี้ เก่าสุด
おめえはオラに勝てねえ。
3 พอร์ต สคริปต์เลยได้ไหม
オラの
ปึ๊บ
何このフリーザが。
โอ้โห ทาเปียน
オラが相手だ。
3 พอร์ต
俺は怒ったぞ。
ซุปเปอร์ไซย่า หวังไม่ได้เลย ไอ้5 เปอร์เนี่ย
オラの何このフリーザが。
あたしら二人ががっちり。
อ๋อ แอสซิสนะ มาคู่แต่แอสซิส7ดาวด้วย นี่เต็มแม็กแล้ว โอเคอะเดี๋ยวไปสุ่มอีกตู้หนึ่งเลยแล้วกัน อันนี้ครับ อันนี้เป็นตั๋วที่ได้มาจากไอ้นี่นะ ได้มาจาก mission ก่อนที่ เขาจะอัปเดตมานะ ก็ rate เหมือนกันเลยครับเนี่ย แต่ว่าไอ้ตั๋วเนี่ยมันสามารถสุ่มได้ เลือกสุ่มได้นะว่าเราจะเอาตู้ไหนนะ เราจะเอาตู้โกจิต้าหรือว่าเราจะเอาตู้เบจิโต้เนี่ย มันมีนะ คือเป็นตั๋วที่แบบว่าใช้ได้ทั้ง2ตู้ แต่ว่าก็มีอยู่แค่2ใบนะครับ ไอ้ลงมาขนาดนี้แล้ว ผมก็ไปสุ่มนี่เลย นี่ โอ้ยกดผิด นี่ ไป สุ่มเลย rate 5% เนี่ย rate 5% เนี่ย มันไม่มีอ่ะ
俺にやらせろ、カカロット。
การันตี นี่ การันตี SP ขอได้ไหมไอ้
これで終わりだ。
5% เนี่ย
ビッグワン。
こんなことが。
อยากเห็น 5% เป็นของจริง
私一人。
5%เป็นไมค์ 5% มีทำไมวะเนี่ย
おめえをぶっ
5พอร์ต ดาวนาเมกกำลังจะแตก ซุปเปอร์ไซย่า ปึ๊บ ปล่อยเสมอ
くぞ。
เรดฟู ปล่อยปุ๊บ ไม่มี แพ้
やべ。
การันตี
何をしているカカロット。
サンキューベジータ。
สีตามมาช่วย
メハメ。
ไปครับไป ปึ๊บ
よろしくお願いします。
แอนดรอย 21 กู๊ด 7 ดาวแดงไป เนี่ย เรท 5% ไม่มีจริง ไม่มีจริง เรท 5% ครับ โอเคครับ ก็ หมดไปแล้วนะกับการสุ่มตู้ Blazing Azure Combination ตู้ โกเบบู ฟิวชั่น กลายเป็นโกจิต้าบูนะ เกลือครับ เกลือผม ได้ไม่ได้ตัวใหม่มาก็ได้ Broly มาแหละ ได้ Broly Fury ตัวใหม่มานะครับ แต่ว่าไม่ได้โกจิต้านะ ไม่ได้นี้นะ นี่ ไม่ได้ตัวนี้นะ โอ้ แล้วแบบมี2ตู้ด้วยมาที ตู้แรกยังไม่ได้เลย ไปหาเพชรจากไหนวะเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ไว้เจอกันใหม่ตู้หน้านะครับ